อันเป็นผู้หญิงผิวคล้ำหน่อยๆ ตาโตนิ่งๆ ยิ้มไม่บ่อยแต่ใจดี เธออยู่กับแม่ในบ้านไม้ มีผัวแล้วชื่อปื๊ด อยู่กินกันมา2 ปี ตอนแรกๆปื๊ดขยัน ตื่นเช้าไปช่วยแม่อันตักน้ำ เย็นก็พาอันปั่นจักรยานไปตลาด ถึงจะพูดไม่เก่ง แต่เวลามีงานวัด ปื๊ดก็ซื้อของกินมาให้อันเสมอ อันเคยคิดนะว่าโชคดีที่ได้คนแบบปื๊ด ถึงไม่ร่ำรวยแต่ดูจริงใจ แม่ก็เคยเตือนว่าให้ดูดีๆ แต่พอเห็นปื๊ดตั้งใจทำมาหากิน ก็เลยเริ่มไว้ใจ พอแต่งเข้าบ้านปื๊ด อันก็ช่วยแม่ผัวทำกับข้าว กวาดบ้านถูเรือนทุกวัน ตอนกลางคืนก็ล้างเท้าให้ผัว นวดให้เบาๆ แล้วก็นอนกอดกันหลับสบาย แต่พอเข้าปีที่2ปื๊ดเริ่มเปลี่ยนไปแบบไม่พูดไม่จา เหมือนเก็บอะไรไว้ในใจ บางวันกลับค่ำ บางวันเมา บางวันก็นั่งเงียบจ้องหน้าทีวีไม่สนใคร อันถามก็ไม่ตอบ เธอเลยได้แต่เก็บไว้ในใจ คิดว่าผัวเครียดเรื่องงาน แต่เรื่องมันเริ่มแปลก ตอนที่ปื๊ดเริ่มเสียงดังใส่ เวลาที่อันถามว่าหิวไหม เคยปัดจานข้าวตกพื้น แล้วพูดว่าข้าวแข็งเป็นหิน กินไม่ลง วันนั้นอันเก็บจานไปล้าง มือสั่นๆแต่ไม่พูดอะไร พยายามไม่ร้องไห้ เธอไม่กล้าบอกแม่ เพราะกลัวว่าแม่จะเป็นห่วงแล้วเรื่องจะบานปลาย ข้างบ้านเริ่มมองอันด้วยสายตาแปลกๆ บางคนก็กระซิบกันเวลาเธอเดินผ่าน อันเริ่มรู้สึกเหมือนบ้านหลังนี้ มันไม่อบอุ่นเหมือนก่อน มันเหมือนมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไป เธอยังไม่กล้าพูดกับใคร แต่ในใจเริ่มมีคำถามว่ารักมันต้องทนแค่ไหน หลังจากปื๊ดเริ่มเสียงดัง มันก็เริ่มขวางโลกมากขึ้น ใครพูดอะไรก็ไม่ฟัง บางวันกลับบ้านมา ยังไม่ทันนั่งกินข้าว ก็เริ่มด่าอันไม่หยุด ข้อหาก็แปลกๆ บางทีแค่ลืมตากผ้า หรือวางของไม่ถูกที่ อันไม่ได้เถียง เธอแค่เงียบ แล้วก็ทำตามเหมือนเดิม เธอคิดว่าถ้าไม่พูดสวน มันคงไม่ลุกลาม แต่มันกลับหนักขึ้นทุกวัน อยู่ดีๆปื๊ดก็ขว้างช้อนลงพื้น แล้วหันมาชี้หน้า บอกว่าอย่าทำให้หงุดหงิดได้ไหม อันนั่งนิ่ง น้ำตาคลอ แต่มือยังตักข้าวอยู่ กลางคืนก็เหมือนอยู่ในสนามรบ เดินเฉียดนิดเดียวก็หาว่าแกล้ง บางทีปื๊ดตื่นมากลางดึกแล้วก็ถามว่ามึงมีคนอื่นหรือเปล่า ทั้งที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลย อันกลัวจนตัวแข็งได้แต่ส่ายหน้าแล้วนอนหันหลังเงียบๆมีอยู่คืนหนึ่งปื๊ดเอามือฟาดหัวไหล่อันเต็มแรงแล้วพูดว่าอย่าทำตัวลับๆล่อๆ อันตกใจมากไม่เคยโดนแบบนี้มาก่อนแต่ก็ยังไม่หนีไปไหน วันรุ่งขึ้นอันไปทำงานบ้านให้แม่ปื๊ดตามปกติ แต่ไม่พูดอะไรกับใครเลย แม่ปื๊ดเห็นรอยแดงที่แขนก็ทำเป็นไม่เห็นเหมือนไม่อยากยุ่ง เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันได้ยินเสียงทะเลาะเกือบทุกคืน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไป อันเริ่มกินข้าวไม่ลงหน้าตาหมองใส่เสื้อแขนยาวแม้จะร้อน เธอยังฝืนอยู่ เพราะไม่อยากให้แม่รู้กลัวแม่เสียใจ เธอยังเชื่อว่าปื๊ดอาจจะแค่เครียดและจะกลับมาเหมือนเดิมได้ แต่ความจริงก็คือปื๊ดไม่เคยรู้สึกผิดเลยที่ทำร้ายอันแบบนั้น ทุกครั้งที่เงียบเขายิ่งทำหนักขึ้นและเริ่มคุมทุกอย่างในชีวิตอัน แม้แต่จะคุยกับแม่ตัวเองยังต้องขออนุญาต วันหนึ่งอันยืนซักผ้าอยู่หลังบ้านปื๊ดเดินมาเหยียบตะกร้าผ้าแล้วพูดว่ากูไม่ชอบให้ผู้หญิงเก่ง อันยืนนิ่งมือจับผ้าเปียกๆน้ำตาไหลลงข้างแก้มโดยไม่รู้ตัว คืนนั้นปื๊ดกลับบ้านตอนเกือบตีหนึ่ง กลิ่นเหล้าแรงจนแสบจมูกเดินเซเข้ามา อันยังไม่นอนนั่งพับผ้าอยู่หน้าห้องเงียบๆไม่กล้าถามอะไร ปื๊ดเดินเข้ามาใกล้มองหน้าเธอนิ่งๆแล้วถามว่ามึงแอบโทรหาใคร อันรีบบอกว่าไม่ได้โทรหาใครเลยมือยังถือผ้าเสียงก็สั่นๆแต่ปื๊ดไม่ฟังมันกระชากผ้าจากมืออันแล้วปาใส่หน้าเธอเต็มแรง จากนั้นก็ผลักอันล้มกับพื้นแล้วตะโกนว่าอย่าคิดว่ากูโง่ เสียงดังจนหมาเห่าทั้งซอยมีคนเปิดไฟหน้าบ้าน แต่ไม่มีใครเดินออกมา อันพยายามลุกขึ้นแต่มือมันเจ็บไปหมดน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ปื๊ดยังไม่หยุดมันเดินเข้ามาจะยกมือซ้ำ แต่เสียงโทรศัพท์ของมันก็ดังขึ้น พอมันหันไปมองหน้าจอ เห็นชื่อผู้หญิงคนหนึ่งแล้วรีบเดินออกไปรับสาย อันนั่งนิ่งตัวสั่นแล้วหันไปเห็นโทรศัพท์ตัวเองตกอยู่ข้างตู้ เธอค่อยๆเดินไปหยิบมือยังสั่นอยู่แล้วก็เปิดมือถือดูเบอร์แม่ คืนนั้นเธอนอนไม่ได้เลย มองเพดานทั้งคืน ใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เช้าอีกวันปื๊ดยังหลับอยู่ อันค่อยๆเดินเก็บเสื้อผ้าใส่ถุงผ้าเก่าๆใบเดียว เสื้อผ้าไม่เยอะ มีแต่ชุดอยู่บ้านธรรมดา กับผ้าถุงของแม่ที่เคยเอามาให้ เธอเดินออกจากบ้านแบบเงียบๆ ไม่ร้องไห้ไม่ลังเล ไม่หันกลับไปมอง พอพ้นหน้าบ้าน เธอก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โทรหาน้าแถวตำบลถัดไป เสียงอันสั่นๆพูดแค่ว่า ขอไปพักด้วยได้ไหม หนูขออยู่เงียบๆสักพัก น้าตอบว่าให้มาเลย ไม่ต้องอธิบายอะไร แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะไปรับที่ปากซอย อันยืนรอตรงป้ายใต้ต้นมะม่วง ใจเต้นแรง แต่ครั้งนี้ไม่ได้กลัว เธอรู้แค่ว่าถ้ายังอยู่ที่เดิม เธออาจจะไม่รอดถึงวันพรุ่งนี้ บ้านน้าที่อันไปพักอยู่ติดกับตลาดสด มีเสียงรถเข็นตอนเช้าทุกวัน อันได้นอนห้องเล็กๆข้างครัว มีพัดลมตัวเก่าๆ กับฟูกผืนบางๆ แต่เธอรู้สึกปลอดภัย หลับได้สนิทครั้งแรกในรอบหลายเดือน น้าช่วยหาให้เธอทำงาน เป็นคนช่วยขายผักในตลาด ได้ค่าจ้างวันละ100อันตื่นตี 5แบกผักขึ้นแผง ล้างตะกร้ายกถุงน้ำแข็งไม่เคยบ่น แม้เหงื่อจะท่วมหลัง แต่เธอรู้สึกว่ามันดีกว่านั่งร้องไห้อยู่ในบ้านเก่า อยู่ได้เกือบ2 อาทิตย์ ก็เริ่มมีคนในตลาดจำหน้าอันได้ ทักทายกันบ้าง มีคนหนึ่งชื่อพี่ต่อ ขับรถส่งของให้แม่ค้าหลายเจ้า เขามาส่งของทุกเช้า พี่ต่อพูดเสียงเบา ชอบยิ้มแบบไม่ค่อยมองหน้า ใส่เสื้อเชิ้ตเก่าๆกับรองเท้าหนังแตกๆ วันแรกที่คุยกัน เขาบอกว่าถือผักแบบนั้นเดี๋ยวหลังจะพัง เดี๋ยวช่วยถือให้ อันส่ายหน้าเบาๆแล้วตอบว่าไม่เป็นไร แต่พี่ต่อก็ยกตะกร้าให้ก่อน ไม่รอฟังคำตอบ หลังจากวันนั้น เขาก็แวะมาช่วยอันเกือบทุกเช้า แม้จะยุ่งแค่ไหน พี่ต่อไม่เคยถามเรื่องส่วนตัว ไม่เคยขอเบอร์ ไม่เคยมองด้วยสายตาแปลกๆ เขาแค่ยกของให้แล้วก็พูดอะไรเรื่อยเปื่อย อย่างวันนี้ฟ้าครึ้มๆนะ อันฟังแล้วก็ยิ้ม แม้จะยังพูดไม่เก่ง แต่ในใจเริ่มรู้สึกอุ่นๆ บางวันพี่ต่อซื้อขนมจากร้านป้าเย็น มาวางไว้ข้างกล่องเงินอัน แล้วเดินไปเงียบๆ อันเห็นแล้วก็ยิ้มในใจ กินขนมชิ้นนั้นช้ากว่าปกติ เพราะมันอร่อยแปลกๆ เธอไม่ได้รู้สึกตื่นเต้น แต่มันเหมือนมีกำลังใจเล็กๆ ค่อยๆซึมเข้ามาในหัวใจ ผ่านไปเดือนกว่า อันเริ่มหัวเราะมากขึ้น กลับไปหาน้าแล้วเล่าเรื่องตลาดให้ฟังทุกวัน เธอยังไม่ลืมอดีต แต่มันไม่เจ็บเท่าเดิมแล้ว ไม่ฝังแน่นเหมือนตอนแรก เพราะคนบางคนแม้ไม่ได้พูดอะไรมาก แต่เขาก็ทำให้เรารู้ว่า เรายังมีค่า เช้าวันอาทิตย์ อันตื่นมารดผักข้างบ้านน้า อากาศเงียบๆมีลมโชย เธอกำลังจะยกกะละมังไปล้าง ก็ได้ยินเสียงรถมอไซค์จอดหน้ารั้ว พอเงยหน้าขึ้นดู ใจเธอก็หล่นวูบ ไอ้ปื๊ดยืนอยู่ตรงนั้น มันยืนพิงรถ หน้าตาซีดๆเหมือนไม่ได้นอนหลายวัน เสื้อก็ยับยุยี่ อันขอคุยหน่อย เสียงมันเบาแต่ยังมีน้ำเสียงเดิมๆแฝงอยู่ อันไม่พูดอะไร แค่มองมันนิ่งๆ ใจเต้นแรงแต่ไม่ใช่เพราะดีใจ น้าอันเดินออกมาพอดี ถามเสียงเรียบว่ามีอะไรหรือเปล่า ปื๊ดยกมือไหว้ บอกว่าอยากมาขอโทษอัน และอยากให้กลับไปอยู่ด้วยกัน อันยังไม่พูด แต่สายตาเริ่มแข็งขึ้น มือจับกะละมังแน่นขึ้นกว่าเดิม ปื๊ดเริ่มเล่าน้ำตาคลอ บอกว่าเลิกเหล้าแล้ว สำนึกผิดทุกวัน มันบอกว่าไม่มีใครทำให้มันสบายใจได้เท่าอัน ขอให้เริ่มใหม่กันอีกครั้ง พูดไปก็ยื่นซองขนมให้ บอกว่าเป็นขนมที่อันชอบตอนเด็กๆ อันไม่รับ แค่พูดเบาๆว่า ฉันไม่กินอะไรจากมือคนที่เคยตีฉัน เสียงปื๊ดเริ่มเปลี่ยน มันเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วหันไปมองหน้าบ้าน พอเห็นพี่ต่อเดินถือถุงน้ำแข็งกลับมาจากตลาด สีหน้ามันก็เปลี่ยนทันที อ๋อมีหน้าละถึงไม่ยอมกลับ มีคนใหม่แล้วนี่เอง พี่ต่อยืนอยู่ข้างรั้ว มองปื๊ดนิ่งๆไม่พูดสักคำ แต่ไม่ได้ถอย ปื๊ดยิ่งพูดยิ่งเสียงดัง เริ่มด่าทออันว่าใจง่าย ไม่มีศักดิ์ศรี อันไม่เถียง เธอแค่พูดว่า ฉันไม่ใช่ของใคร และไม่มีใครมีสิทธิ์ทำร้ายฉันอีก ปื๊ดหัวเราะแห้งๆ เดินปึงปังเข้าใกล้รั้ว ชี้หน้าพี่ต่อแล้วพูดว่าแน่มากเหรอ พี่ต่อวางถุงน้ำแข็งลง เดินออกมาข้างหน้าช้าๆ แต่ไม่ได้ขู่ ไม่ต้องแน่หรอก พี่ต่อพูดเรียบๆ แต่อย่ามาหาเรื่องหน้าบ้านคนอื่น ปื๊ดทำท่าจะปีนรั้วตะโกนใส่อันว่า อยากลองไหม ถ้าฉันลงมืออีกทีจะเป็นยังไง แค่ก้าวเดียวของปื๊ด พี่ต่อก็พุ่งเข้าไปคว้าคอเสื้อมันแล้วผลักติดกำแพง เสียงดังปัง จนข้างบ้านโผล่มาดู ปื๊ดตกใจหน้าเสียมือไม้สั่น ถ้ายังอยากยืนได้ดีๆ ก็กลับไปซะอย่ากลับมาอีก พี่ต่อพูดเสียงเรียบ ปื๊ดไม่พูดอะไรอีก สะบัดตัวออกแล้ววิ่งไปขึ้นรถ เร่งเครื่องหนีเหมือนหมาหางจุก อันยืนมองภาพนั้นใจเต้นรัว แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะกลัว เป็นความรู้สึกโล่งแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยในชีวิต หลังจากวันนั้นคนแถวตลาดก็รู้กันหมดว่าไอ้ปื๊ดคือผัวเก่าอัน บางคนแอบเมา บางคนก็เข้ามาถามตรงๆว่าเรื่องมันเป็นยังไง อันไม่พูดอะไรมาก แค่ยิ้มจางๆแล้วบอกว่าจบไปแล้ว พี่ต่อยังมาทุกวันเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่สายตาดูระวังมากขึ้น เขาไม่ถามเรื่องไอ้ปื๊ดเลย แต่คอยเดินใกล้ๆอันมากกว่าเดิม เหมือนคอยกันไว้ อันรู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้ห่วงเพราะกลัว แต่ห่วงเพราะไม่อยากให้เธอเจ็บซ้ำ3 วันผ่านไป ไอ้ปื๊ดก็โผล่มาอีก คราวนี้มาคนเดียวเหมือนเดิม มันใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาว ผมยุ่งยุ่งหน้าดูไม่ได้นอน เดินเข้าตลาดตอนเช้า พอเจออันมันก็พุ่งเข้ามาหาตะโกนว่ามึงหนีไปได้ไม่นานหรอก พี่ต่อเห็นเหตุการณ์วางลังของในมือทันที เดินเข้ามาขวางไว้ตรงหน้า อย่าเสียงดังในตลาด พี่ต่อพูดเรียบๆดวงตานิ่งมาก ไอ้ปื๊ดยิ่งโมโหดันไหล่พี่ต่อแล้วตะคอกว่ามึงอย่ามายุ่ง พี่ต่อไม่ถอยไม่พูดอะไร แต่เดินเข้าใกล้ไอ้ปื๊ดช้าๆ พอไอ้ปื๊ดยกมือจะผลักอีกที พี่ต่อก็ยกมือปัดแรงๆ แล้วต่อยเข้าหน้าหนึ่งหมัด เสียงดังปัก ไอ้ปื๊ดล้มลงกับพื้นทันที คนในตลาดอึ้งกันหมด เลือดไหลออกมาจากมุมปากมัน มันนั่งพิงเสาด้วยหน้ามึนๆ หายใจหอบ ไม่มีใครเข้าไปช่วย ทุกคนยืนดูเงียบๆ เหมือนรู้ว่าสมควรแล้ว พี่ต่อเดินไปหยิบลังของขึ้นมา แล้วพูดกับอันว่า ไปขายต่อเถอะเดี๋ยวคนรอซื้อ อันยังยืนอึ้งอยู่ใจสั่นแต่ไม่ได้กลัว เหมือนอะไรที่มันอึดอัดถูกปลดออก ไอ้ปื๊ดค่อยๆลุกขึ้น ปัดฝุ่นเสื้อแล้วหันหลังเดินออกไปไม่พูดสักคำ เงาของมันลากยาวไปตามพื้น เหมือนหมาที่โดนตะเพิด ไม่มีใครสนใจอีกแล้ว หลังจากมันไป คนในตลาดเริ่มคุยกันเสียงดังขึ้น บางคนบอกสมแล้ว บางคนยิ้มให้พี่ต่อแล้วพูดเบาๆว่าใจถึงดีนะลุง แต่พี่ต่อไม่ยิ้ม เขาแค่มองอันแล้วพูดว่า มีอะไรก็บอกนะ ไม่ต้องทนอีกแล้ว อันมองหน้าพี่ต่อแล้วพยักหน้าช้าๆ น้ำตาไหลแบบไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะกลัวอีกแล้ว แต่เพราะรู้ว่า คราวนี้เธอไม่ได้อยู่คนเดียว หลังเหตุการณ์วันนั้น ไอ้ปื๊ดก็หายหน้าไปเลย ไม่มีใครเห็นมันอีกหลายวัน อันไม่ได้สนใจ เธอแค่ทำงานตามปกติ มีพี่ต่อคอยช่วยอยู่ข้างๆ แต่ข่าวลือเรื่องที่มันโดนต่อย แพร่ไปทั่วซอย คนพูดกันไม่หยุด แม่ปื๊ดก็ไม่พูดถึงลูกชาย ทำงานเงียบๆเหมือนไม่อยากเอ่ยชื่อ ญาติบางคนที่เคยช่วยเหลือมัน ก็เริ่มตีตัวออกห่างเหมือนรำคาญ เพื่อนเก่าที่เคยนั่งกินเหล้าด้วยกัน ก็เริ่มเปลี่ยนวง ไม่ชวนไม่ทัก ไอ้ปื๊ดพยายามหางานใหม่ แต่พอเจอชื่อมันเจ้าของร้านก็ส่ายหน้า บางร้านถึงขั้นบอกตรงๆว่า ไม่เอาคนมีเรื่องผู้หญิง เดี๋ยวลูกค้ากลัว มันเริ่มไม่มีเงินใช้ ต้องเอาแหวนเก่าไปขาย แล้วนอนตามวัดบ้างบางคืน กลางวันมันเดินวนแถวตลาด ใส่เสื้อสีซีดๆที่ซักจนเป็นขุย หน้าโทรมจนคนจำแทบไม่ได้ บางทีเดินผ่านอัน แต่ทำเป็นไม่เห็น เหมือนยอมรับความพ่ายแพ้เงียบๆ อันเองก็ไม่ได้สะใจแค่รู้สึกว่า คนเราถ้าไม่คิดจะเปลี่ยนจริงๆ ก็จบแบบนี้ทั้งนั้น คืนหนึ่งมันนั่งอยู่ตรงป้ายรถเมล์เก่าๆ มีข้าวกล่องวางข้างตัว หน้าตาเหมือนไม่ได้กินมาทั้งวัน มีเด็กมัธยมกลุ่มหนึ่งเดินผ่าน เห็นมันนั่งคอตก เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่าย เฮ้ยนี่ไอ้ปื๊ดที่เคยดังในซอยป่าวะ ทำไมโทรมขนาดนี้ เสียงเด็กพูดเบาๆแต่ได้ยินชัด คลิปนั้นถูกแชร์ในกลุ่มเฟซชุมชน คนพากันวิจารณ์ บางคนด่าบางคนหัวเราะ มีคนเม้นว่าสมน้ำหน้า บางคนแค่พิมพ์ว่ากรรมตามทัน ไม่มีใครเข้าข้างมัน แม้แต่คนที่เคยสนิทก็พากันเงียบ ปื๊ดนั่งอ่านคอมเมนต์ด้วยตาแดงๆ มือจับมือถือเก่าๆสั่นเบาๆ แล้วก็วางลงข้างตัว เขาหันไปมองถนนว่างๆตรงหน้า ไม่มีรถไม่มีคน มีแค่เสียงลมกับหมาเห่าไกลๆ ไอ้ปื๊ดที่เคยยิ่งใหญ่ในสายตาตัวเอง ตอนนี้เหลือแค่เงาของคนที่ไม่มีใครต้องการ อันกับพี่ต่ออยู่กันแบบเรียบง่าย ไม่ได้แต่งงาน แต่อยู่กินกันเหมือนครอบครัว ตอนแรกก็มีคนซุบซิบ บอกว่าอันใจร้อน เลิกผัวเก่าไม่ทันไรก็มีคนใหม่ แต่พี่ต่อไม่สนใจ เขาแค่ทำงานของเขา แล้วพาอันไปตลาดทุกเช้า ทั้งคู่เริ่มเก็บเงินหวังจะเปิดร้านเล็กๆขายของชำ แต่รายได้ยังไม่แน่นอน พี่ต่อมีรถเก่าๆคันหนึ่งรับจ้างส่งของวันละหลายเที่ยวบางวันวิ่งไกลถึงอีกอำเภอ อันทำงานในตลาดช่วยแม่ค้านับของขายของมือแห้งกร้านแต่ไม่เคยบ่น แม้จะมีพี่ต่ออยู่ข้างๆ แต่อันก็เคยรู้สึกเหนื่อยจนอยากร้องไห้ บางวันไม่มีข้าวพอจะเหลือไว้มื้อเย็น บางคืนฝนสาดเข้าห้องจนต้องกวาดน้ำ เคยทะเลาะกันเรื่องเงินค่าเช่าบ้านพี่ต่อพูดเสียงดัง อันก็เงียบแล้วหันหลังเดินไป แต่พอเดินไปถึงหน้าบ้านก็เห็นพี่ต่อกำลังง้อ ถือไข่ไก่กับข้าวสารถุงเล็กในมือ เรามีไม่เยอะแต่อย่าปล่อยให้เหนื่อยคนเดียวเสียงเขาเบาแต่จริงใจ อันมองหน้าพี่ต่อแล้วก็ยิ้มทั้งน้ำตา ก่อนจะเดินกลับเข้าไปล้างข้าว ในความลำบากทั้งสองคนเรียนรู้จะยอมกันและอดทนไปพร้อมกัน อันเริ่มทำบัญชีรายรับรายจ่ายตัดของไม่จำเป็น และพับธนบัตร10ไว้ในกล่องเก่าๆ พี่ต่อก็เริ่มเก็บเศษไม้จากงานส่งของ เอามาทำชั้นวางของไว้ใช้ในบ้าน บ้านเช่าหลังเล็กๆไม่มีอะไรหรู แต่เต็มไปด้วยของที่ทำเองซ่อมเองใช้เอง ไม่มีแอร์ไม่มีเครื่องซักผ้ามีแต่พัดลมเสียงดังกับเชือกผูกตากผ้าหลังบ้าน แต่มันก็คือชีวิตที่ค่อยๆดีขึ้น ด้วยมือสองคนที่ช่วยกันไม่ปล่อยมือ แม้จะยังไม่มีร้านตามฝัน แต่อันก็เริ่มเก็บเงินได้เป็นปึกแรกในชีวิต เธอมองแบงค์10ในมือแล้วนึกถึงตอนที่ไม่มีแม้แต่ข้าวจะกิน ครั้งนี้เธอไม่ได้แค่รอดแต่เธอรู้ว่าตัวเองกำลังเดินไปข้างหน้าโดยไม่ต้องกลัวใครอีกแล้ว ไอ้ปื๊ดย้ายมาอยู่เพิงเก่าหลังวัดไม่มีบ้านไม่มีงานไม่มีใครเรียกหา ทุกเช้าต้องลุกมากินข้าวตักบาตรหรือไม่ก็เดินหาข้าวกล่องแจกฟรี รองเท้าขาดเป็นรูเสื้อผ้าก็ใส่ตัวเดิมทุกวันผมยาวยุ่งเหมือนไม่เคยสระ มันเดินวนไปวนมาแถวตลาดแต่ไม่มีใครอยากสบตาไม่มีใครเรียกชื่อ บางวันยืนหลบแดดใต้หลังคา บางวันนั่งพิงเสาไฟข้างร้านค้าเก่า คนเคยสนิทเวลาผ่านมาก็แค่เดินหลบทำเหมือนไม่รู้จักกันเลย มันเคยคิดจะขอโทษอันอีกครั้ง แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงหรือเธออยู่ไหน มือถือก็พังไปนานแล้วไม่มีซิมไม่มีเบอร์ใครเหลืออยู่เลย เหลือแค่กระดาษเก่าๆใบหนึ่งเขียนว่าอย่าให้โกรธจนสายเกินไป ปื๊ดนั่งมองกระดาษใบนั้น น้ำตาค่อยๆซึมออกจากหางตา โดยไม่มีเสียงสะอื้น คืนไหนฝนตก ต้องหาที่หลบใต้ตู้โทรศัพท์ หรือข้างศาลาวัด เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสี ดังจนหูอื้อ แต่มันก็ไม่มีที่ไป ร่างกายเริ่มป่วย ขาไม่มีแรง เจ็บข้างในเหมือนมีอะไรกัดอยู่ตลอดเวลา บางคืนหนาวจนต้องกอดขวดน้ำร้อน ที่ไม่มีน้ำอยู่ข้างในเลย หาหมอไม่ได้ เพราะไม่มีบัตรไม่มีเงิน ไม่มีคนพาไป วันหนึ่งมีเด็กมัธยม ขี่จักรยานผ่านหน้าเพิงเก่า แล้วหยิบมือถือขึ้นมาถ่าย นี่ใช่คนที่เคยเป็นข่าวไหมวะ คนที่เคยทำร้ายเมีย เด็กพูดเสียงดัง คลิปถูกโพสต์ในเฟซ พร้อมคำบรรยายว่า ชีวิตตกต่ำของคนเคยใหญ่ คอมเมนต์พุ่งขึ้นหลักร้อย บางคนแปะหน้าเก่ามาเทียบ บางคนเขียนว่ากรรมมันไวดี ไม่มีใครรู้ว่าปื๊ดนั่งอ่านอยู่ตรงนั้น เห็นทุกคำเห็นทุกภาพ แต่พูดอะไรไม่ได้ มือไม้สั่นๆของมันจับมือถือเก่าที่เปิดไม่ติด เหมือนกำลังขอโทษใครสักคนอยู่ในใจ มันเงยหน้ามองฟ้า เห็นเมฆเทาๆลอยช้าๆผ่านหัวไป ไม่มีแดดไม่มีแสง เช้าวันหนึ่ง อันเดินถือถุงผักกลับจากตลาด มีเหงื่อเกาะที่หน้าผาก พี่ต่อยืนรออยู่หน้าบ้านเช่า มือถือข้าวของสองถุง ยิ้มบางๆแบบทุกวัน อันเดินเข้าไปใกล้ วางของลงหน้าระเบียง แล้วถอนหายใจยาวๆ เหนื่อยไหม พี่ต่อถามเบาๆ แล้วหยิบผ้าเช็ดหน้าให้ อันรับมาเช็ดเหงื่อ ไม่พูดอะไรมาก แต่ยิ้มจางๆ พร้อมพยักหน้า จากที่เคยกลัวคำถาม วันนี้เธอไม่ต้องหลบตาใครอีกแล้ว ตอนกลางวันทั้งสองช่วยกันหุงข้าว แกงไข่ใส่มะเขือกับหอมแดง กลิ่นหอมไปถึงหน้าบ้าน เสียงหัวเราะเบาๆแทรกกับเสียงจานช้อน เหมือนบ้านเล็กๆที่อบอุ่นด้วยแรงใจ หลังจากกินข้าว อันนั่งปะกางเกงตัวเก่า พี่ต่อเอาไม้กวาดไปกวาดหน้าบ้าน อันหยิบมือถือขึ้นมาจะเช็คยอดค่าเช่าร้าน แต่ดันเจอคลิปแนะนำในหน้าแรก คลิปนั้นคือภาพชายคนหนึ่ง นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ มีเศษกระดาษวางอยู่ข้างตัว ซูมเข้าไปใกล้ๆ เธอจำได้ทันที มันคือไอ้ปื๊ด หน้าซีดผอมดวงตาโหลลึก เสื้อเก่าๆที่เธอเคยซักให้ยังอยู่บนตัวมัน ไม่มีใครพูดถึงมันด้วยความสงสาร มีแต่คอมเมนต์เย้ยหยัน กับคำว่าสมน้ำหน้า อันนั่งดูเงียบๆไม่พูดอะไร มือวางมือถือไว้ข้างตัวช้าๆ เธอไม่ได้ยิ้ม ไม่ร้องไห้ ไม่มีอารมณ์ใดๆในใจ ทุกอย่างมันจบไปแล้ว จบไปตั้งแต่วันที่เธอลุกออกมา และไม่หันกลับไปมองอีกเลย ตอนนี้เธอมีบ้าน แม้มันจะเล็กแต่ก็เต็มไปด้วยความสบายใจทุกวัน พี่ต่อเดินเข้ามา ยื่นถุงกล้วยแขกให้แล้วพูดว่า เมื่อกี้ลืมซื้อน้ำตาลมา อันยิ้ม หยิบถุงขนมไปถือไว้ แล้วพูดว่า งั้นเราแบ่งกันกินก่อนละกัน พี่ต่อหัวเราะเบาๆ ก่อนจะนั่งลงข้างๆ เงียบแต่เข้าใจกันดี ไม่มีคำว่ารักหรูหรา ไม่มีคำมั่นสัญญาใหญ่โต มีแค่สองคนที่ยอมเหนื่อยไปด้วยกัน อันมองออกไปนอกบ้าน เห็นแดดอ่อนๆลอดผ่านไม้ไผ่ข้างรั้ว เธอรู้สึกอุ่นใจแบบแปลกๆ แล้วเธอก็พูดเบาๆกับตัวเองว่า บางทีคนเราแค่ต้องเลือกให้ถูก เท่านั้นเอง